เป็น ซึ่งเป็นสกู๊ปที่เรียกว่าแหมกิฟจังก็ชอบอยู่แล้วนะคะ เรื่องของกินค่ะ เป็นส้มตำค่ะ แต่ว่าจะเป็นส้มตำที่มันแปลกแบบไหนเนี่ยวันนี้ค่ะสกู๊ปประจำวันพฤหัสบดีก็คือเดี่ยวลุยคุยข่าว แค่ชื่อก็น่าติดตามแล้วนะคะ เราไปติดตามกันค่ะว่าวันนี้คุณเดี่ยวจะพาเราไปทานส้มตำที่มันแปลกใหม่ยังไงบ้างค่ะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวลุยคุยข่าวพาไปที่จังหวัดนครนายกครับ วันนี้ผมจะพามากินส้มตำครับ แต่วันนี้เดี๋ยวลุยคุยข่าวพามาทั้งที ไม่ใช่กินส้มตำแบบธรรมดาครับ เราจะมากินส้มตำกันในน้ำจะกินยังไงไปดูกันครับ พี่บอยเจ้าของร้านส้มตำข้าวโอ๊ตนะครับบอกว่าเปิดร้านมากว่า สิบ ปีแล้ว ช่วงนั้นยังไม่ได้ให้ลูกค้าที่มาทานอาหาร ลงไปกินที่ข้างล่าง ในตอนนั้นยอดขายไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควร แต่เมื่อ สอง ปีที่ผ่านมาได้เกิดปิ้งไอเดียว่าเรามีแหล่งธรรมชาติอยู่ใกล้ตัว เลยหาวิธีเปลี่ยนแนวให้ร้านมีจุดขายที่แตกต่าง จากแค่ร้านขายส้มตำกินบนโต๊ะปกติ ก็ให้ไปกินส้มตำดื่มด่ำบรรยากาศธรรมชาติกลางสายน้ำ
ขั้นตอนการตำบักฮุงมันบ่ยากยุ่งโปรดฟังให้ดี ยามปรุงล่ะ บีบบักนาวใส่น้ำลาย
เราอยากอยากได้ความแตกต่าง อยากได้มีจุดขาย แล้วก็อยากให้มี จุดเด่น
ครับ
ส้มตำทานที่ไหนก็ได้
ถูกครับ
แต่นั่งแคร่แช่น้ำที่นี่ดีกว่า
เนี่ยผมไม่เคยมาแล้วครับพี่มานั่งแช่
ครับผม <laughs> ครับ
กินไปเปียกไป แล้วพี่แล้วคนเป็นไงฮะ
ครับ เยอะครับ เยอะมาก เยอะกว่าเดิมหลาย ๆ เท่า โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับ
อืม โอ้คือจากเมื่อก่อนมีรายได้ สักประมาณหลักพันต่อวันเนาะ
ครับ ก็มากขึ้น
โอ้โหก็ถือว่า
ครับมากขึ้น
แล้วไอเดียนี่คือยังไงครับพี่มีมองยังไงว่าเออมันน่าจะมากินในน้ำเนาะแล้วมันทำให้มันจุดขายยังไงเนี่ย
ก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนทำ
อืม
แล้วเราก็เห็นเรามีความรู้สึกว่าเราควรจะแปลงธรรมชาติ
ครับ
ให้ให้ดูดี แล้วก็เราก็รักษาธรรมชาติไปด้วย
อืม
อีหลี
ถามเจ้าของร้านมาพอสมควรนะครับ ทีนี้เรามาลองถามลูกค้าที่กำลังมาทานดูดีกว่าว่า ความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง กับร้านส้มตำแนวนี้ สอบถามพี่ตุ่นนิดนึงครับพี่มาที่นี่กี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรกค่ะ
พี่ตุ่นครั้งแรกแล้ว
ค่ะ
พี่นี่ สามโอ้โหเป็นไงวะพี่ชอบตรงไหนอะ
ก็พอดีน้องเขาชวนมา เขาบอกว่า เออ บรรยากาศมันดี ลองมา ลองมาสักครั้ง
อืม
แล้วจะติดใจ มันได้บรรยากาศที่เรา เราอยู่กรุงเทพไม่ได้อะ
ชอบตรงไหนอะพี่
บรรยากาศครับผมบรรยากาศดีมาก
บรรยากาศ
แล้วก็กับข้าวอร่อย
ตก โอ้
จะสังเกตนะครับส้มตำจะหมดแล้ว
<laughs> นี่คืออร่อยจริงอ๋อ
อันนี้ อร่อยครับอร่อยจริง
อร่อยสุดผมถามนิดนึงพี่เคยกินส้มตำแนวแบบนี้ไหม
ก็กินมาหลายที่ครับ
แล้วเคยเจอบ้างมีในน้ำไหม
ก็ อยู่ในน้ำก็ไม่ค่อยเจอ
โอ้โอ้แล้วนี่เคยแบบ กินกินแล้วลงไปเล่นน้ำเลยป่ะพี่
อ๋อเขามีครับผมถ้าถ้าช่วงหน้าร้อนนะครับถ้ามีน้ำก็ ก็จะลงไปเล่น
อ๋อ แพงไหมครับพี่อาหาร
ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ครับ ราคาก็เป็นกันเอง
อืม
ครับ
แล้วแล้วเราเคยเห็นแบบเขารักษาความสะอาดยังไงอะพี่เวลาเรานั่งกินเนี่ยมันจะมันจะไม่กลัวให้น้ำมันสกปรกเหรอครับพี่
อืมส่วนมากนักท่องเที่ยวจะรู้นะครับว่าอย่างของผมเนี่ยก็จะมีถุงมาแล้วก็จะมีเก็บ
อืมอ๋อนี่มีถุงขยะให้เลย
ใช่ครับผม ก็คือนักท่องเที่ยวจะไม่ทิ้งลงไปในน้ำเพราะว่าจะรู้มีการเล่นน้ำอะไรเงี้ยคือจะไม่มีการทิ้งขยะ
อืม
ครับผม
คือถ้าเห็นถ้ามีใครทิ้งในทางเจ้าของร้านเขาก็จะมาจัดการเลยใช่ไหม
ก็ <laughs> ไม่อันนี้ไม่ไม่ทราบครับผม
<laughs> แต่คือเราก็จะรู้กัน
แต่ คือนักท่องเที่ยวจะรู้เองครับผม คือจะจะรู้ข้อปฏิบัติในการ มานั่งตรงเนี้ยก็คือต้องรักษาความสะอาด
อืม ทั้งเมนูที่น่าลิ้มลองและบรรยากาศที่ออกจากธรรมชาติมากๆทำให้ร้านส้มตำในน้ำเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายคนรวมทั้งผมด้วยครับ โหแล้วตอนนี้ผมอิ่มมากๆเลยครับอร่อยไม่อร่อยต้องมาลองชิมกันดูนะฮะวันนี้เดี๋ยวลุยข่าวต้องขอลาไปก่อนไม่ไหวแล้วครับผมขอต้องนอนพักก่อนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับโอ้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไอเดียเก๋นะคะ
หิวมากเลยนะครับขอบ
หิวค่ะรีบรีบรีบปิดรายการรับไปทานกันดีไหมคะ
โอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่ง